เคก็ร้องไห้เลยไม่เห็นเป็นไร ตรวจโควิดไม่น่าเกี่ยวกับแก้ม เกี่ยวกับแก้มอ้วน อ้วนที่ไหนมีน้ำมีนวลสุขภาพดี Thank you คำสามิดาอาริกาโตมัสซิ ผมน้ำมาก็ยาวอะไรก็ไม่รู้ ร้องไห้เสียสติ ถูกต้องแล้วเสียสติค่ะ โอ้โอเดี๋ยวทุกคนช่วยบอก ทุเรศมาก อวดแหวนเหรอไม่ใช่อะไรหรอกก็แหวนวงเดิมเนี่ยแหละ รอซื้ออัลบั้มแล้วอ่ะ ชอบไปเลย ทุกคนตรวจโควิดเจ็บมากใครบอกไม่เจ็บ มัน แบบ มันเหมือนอยู่ใต้น้ำเลยอ่ะเหมือนเห็นภาพใต้น้ำแบบนั้นเลยอ่ะแบบมีปะการังแล้วก็มีปลาด้วย แล้วแบบแล้วเขาก็ อย่างเงี้ย ทุกคน Are you ready to see me looking crazy? เธอนั่งเหมือน เอลในการ์ตูนเด็ก เหรอ มันแหย่เข้าไปแบบลึกสุดใจ ใช่ มันแบบ ขอจองแถวหน้ารอดูคุณมามิน คิดถึงป่าเหรอ ใช่ อยากแอบไปร้องคนเดียว อยาก ไปป่า อยากอยู่ในป่า ไม่ไหวแล้ว เบื่อที่ อยู่แต่ในห้อง เป็นอะไร ร้องยีราฟปลอบใจได้อะเปล่า ปลอบใจใคร รอบหน้าเล่นใหม่ก็ได้ ใช่แต่ไลฟ์นั้นจะอยู่ตลอดไปไม่เป็นไร เย่ฟูฟู ป้าป้าเซ็งเซ็งไปเที่ยวป่ากัน อยาก นอนคิดตั้งแต่เมื่อคืนอะว่าแบบ อยากไปป่า ชอบ member ใหม่คนไหนสุดเอ้ยทุกคน member แมว วันศุกร์นี้พี่ได้ไปฉีดวัคซีนแล้วเป็นกำลังใจให้นะขอให้ โอเคนะ เดี๋ยวยกป่ามาให้ เดี๋ยวตัดในไลฟ์นี้ไปอวดชาวบ้านเอง บะเอาแล้ว บะเอาแล้วกา อะไร คือพี่รู้หนีไหมคือหนีเป็นเพื่อนผู้ คือพี่รู้หนีไหมคะ คือหนีเป็นเพื่อนผู้แล้วหมีชอบผู้คือหนูชอบพี่ เล่นมุกอะไรเนี่ย คือพี่รู้หนีไหมคะคือหนีเป็นเพื่อนผู้แล้วหมีชอบผู้คือ หนูชอบ พี่ มากค่ะ ทุกคน 21 นาทีแล้ว Are we going to talk about this? หืม หืมหืม ชื่อแมวใช่ไหม ตัวไหนเป็นแมวตัวโปรดอุ๊ย ไม่บอกยังไม่บอก เพิ่งมาไม่จริง ไม่จริง ก็คือว่าแมวนะคะก็จะมี ใครบ้างนะ มี คิราคิระคานาเมะ มีบลูซิเฟอร์หอมนวลมี Princess มีฮีโร่นะคะ บอกเลยว่า ไม่บอกหรอก30 นาที please Really? 30ก็ได้ เขาตามงาน ชอบแมวพันธุ์ไหน ชอบหมดเลยที่เป็นแมว พี่มีแมวสองตัวตัวผู้อะชอบหมีตัวพี่อะชอบหนู <laughs> โมกับโม มามิงกับ member ใหม่ใครแมวกว่ากัน แมวแมวแมวก็ต้องรอดูนะ น้องมีกันว่าต้อง แงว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 ค่ะแมวแมวแมวยอมเลยยอมมาก แมวแซ่บนะ ใช่ ทุกคนเห็นไหมว่าวันนี้ผมมันค่อนข้างฟูเพราะว่าแล้วสระผม แค่นั้นแหละ โอเคโอเคไปทำงานไม่กลัวแล้ว บาย คิดว่าคณะแมวจะทำกันเองบ้างมะ ครับ คณะแมว แสดงว่าปกติสระแต่ว่าสระเช้าไม่ อ๋อ เลี้ยงหกตัวเลยเออครับ ใช่อะครับ ก็เลี้ยงหกตัวอะครับ แมว แมวกลางโลกนี้